สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับนะฮะวันนี้รายการสะเอะอยากรีวิว นะฮะ วันนี้ EP แรกแล้วกันนะครับในเรื่องของการทำกาแฟครับแน่นอนครับปัจจุบันนี้ในเรื่องของกาแฟเข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของหลายๆคนครับบังเอิญวันนั้นกำลังมองหากาแฟไว้ทานทุกเช้านะครับก็เลยเลื่อนฟีดไปฟีดไปก็เลยไปเจอนะฮะโอ้แม่เจ้าพี่ต้าตจวของเรานะครับทำกาแฟออกมาฮะ สงสัยนะเลย inbox ไปถามนะครับพี่ต้าก็ตอบอย่างดีครับเป็นแอดมินที่น่ารักมากนะฮะ <laughs> พี่ต้าก็บอกว่าอยากได้แบบไหนเดี๋ยวจะเอามาให้ลองชิมนะครับก็ผมสั่งมานะครับเป็นคั่วอ่อนคั่วอ่อนเนี่ยผมชอบเอามา drip นะครับในส่วนของคั่วเข้มเนี่ยคั่วเข้มหรือว่าคั่วกลางเนี่ยผมจะเอามา ต้ม moka pot ทานตอนเช้าๆนะครับเวลาก่อนออกไปทำงานวันนี้ก็มีน้องๆมีลูกสิมีลูกด้วยชะโน นะครับเข้ามาช่วยถ่ายด้วยนะฮะขออนุญาตเป็นคั่วกลางก่อนนะครับผมจะเอามาต้มหม้อโมก้านะครับมาดูครับนะฮะว่าจะเป็นยังไงดูหอมไม่หอมที่ดูฮะ นะฮะเจ้าสโนยังแอบมาดมเลยนะครับมาดูกันครับหอมไหมเดี๋ยวขออนุญาต ต้องขออนุญาตดม ชะโน แมวกวน คั่วอันนี้เป็นคั่วกลางนะครับเป็นกาแฟ Forest Cop นะฮะของพี่ต้าตจวร้องเพลงยังร้องเพราะเลยฮะกาแฟแกจะนุ่มขนาดไหนนะฮะกาแฟแกจะดีขนาดไหนเดี๋ยวมาดูฮะเราก็ใส่เข้าไปนะครับในเครื่องบดเราก็เทน้ำนะครับใครที่ชง moka pot ก็ moka pot ก็จะรู้นะครับว่าใส่น้ำอย่าเกินเดือยนะครับแต่ผมก็มีเกินเดือยนะ มีเกินเดือยบ่อย แล้วเราก็บด เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวกลวยนี้ลงไปครับนะฮะ จริงก็ รีวิวนี้ก็จะส่งให้พี่ต้านะครับ โอ้นี่รู้สึกว่าละเอียดไปนิดนึงฮะจริงเขาว่าการชงบดมือนี่ไม่ต้องใช้ตัวแทมนะครับแต่ผมก็มีนะแต่ผมก็ไม่ใช้หรอกฮะเอามือกดกดกดเอาก็ได้ฮะเอาเข้ามา เข้าเดือยดีๆนะครับหม้อที่ใช้ผมก็ใช้ของเบเลตินะตัวนี้ราคาสูงหน่อยนะครับแต่ว่าคุ้ม นะฮะเดี๋ยวเรามาดูครับ นี่แล้วก็ต้มตอนนี้ผมใช้ไฟเบอร์ 4นะครับเรามาลองดู หลังจากที่เราต้มไปแล้วนะครับก็น่าจะเรียบร้อยแล้วนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ได้แล้ว แล้วทีนี้นะครับเราก็จะเอามาเทเดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่ามันจะสวยงามแค่ไหน โอ้ยจริงอยากถ่ายด้วยอยากถ่ายด้วย มาดูครับ โอ้หอมได้เรื่องเอาเรื่องเหมือนกันนะครับพี่ต้าครับนะฮะ ค่อนข้างจะเป็นกาแฟที่ คั่วไม่นานคั่วใหม่แล้วแกคั่วแล้วแกก็แพ็คส่งลูกค้านะครับเราก็ออเดอร์ไปนะครับผมก็สั่งเป็นถุงละ250กรัมนะฮะเป็นกาแฟ บ้านหนองยาวตำบลเวียงอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายกาแฟเชียงรายนะครับในซองก็จะมี ID Line นะฮะเดี๋ยวส่งให้เป็น อาราบิก้า 100% West Process นะครับคั่วกลางนะครับ Forest Cop นะฮะ โอ้ นี่โอเคครับผ่านเรียบร้อยนะครับใครที่เป็น คอกาแฟแล้วก็ชอบต้มโมก้านะครับใช้หม้อโมก้าแบบนี้นะฮะก็สามารถเลือกได้ครับคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มแต่ผมค่อนข้างจะชอบประมาณคั่วกลางเวลาเราใส่นมหรือว่าอะไรเวลาเราไปนั่งแคมป์อะไรเนี่ยฮะมันก็จะโอเคพอดีครับ EP ต่อไปเป็นการ drip ครับเป็นการ drip กาแฟ นะครับ drip เพื่อให้ ความ เรียกว่าความร้อนของน้ำนะครับแล้วก็ในส่วนของ เมล็ดกาแฟนะครับที่ผมจะใช้ drip นะครับก็จะเป็นของ Forest Cop นะครับคั่วอ่อนนะครับเป็นกาแฟของพี่ต้าตชวนะครับตอนนี้ทำมาฮะส่งมาให้ชิมแล้วนะครับก็มาดูนะครับว่าเราเอามา drip เนี่ยรสชาติจะเป็นยังไงครับนะ แกะก่อนนะครับ ถ้าคั่วอ่อนก็จะบดยากนะครับถ้าว่าที่บดกาแฟไม่ดีฮะ แกมก็บดออกมาก็จะหยาบประมาณนี้ครับหรือว่าใครที่ชอบเข้ม แล้วก็น้ำร้อนนะครับใส่ใน กาที่เราจะ drip นะครับ ซึ่งผมก็จะ drip ออกมาให้ได้200 ml นะฮะ ประมาณนี้แหละ ครั้งแรกเราก็ทำการเขาเรียกว่าระเบิดก่อน burn ก่อนนะครับ burn หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ฮะ จะนอ แนวดื้อผมครับ หลังจากที่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะทำการโอ้รกจริงๆนะโต๊ะผมเนี่ย น้ำแข็งมานะครับ เขาก็บอกว่าให้ใส่น้ำนะครับน้ำเย็นอันนี้น้ำเย็นในตู้เย็นนะครับประมาณ10 ซีซีผมก็กะเอาเนาะ ประมาณนี้ ผมชอบใส่แบบนี้เลยนะฮะ เสร็จแล้วเราก็คนหน่อยคนให้มันเข้ากันงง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 งเนี่ยฮะให้มันเข้ากันหน่อยโอ้สีกาแฟสวยเห็นไหม ครับ มันไม่ใช่เหล้านะครับท่านผู้ชมครับสีคล้ายๆเนาะ กาแฟพี่ต้าเนาะ นะฮะโอ้โห โอ้โห สีสันน่าทานมากครับนะท่านผู้ชม อย่ารอช้าครับ หอมติดจมูกเอามา drip นี่โอเคมากบอกเลย drip นี่โอเคนะครับสั่งคั่วอ่อนโอเคครับนะครับส่วนคั่วกลางที่ผมเอามาชงโมก้าพอตนะครับก็ถือว่าทานได้แบบสบายๆนิ่มๆบรรยากาศสไตล์กาแฟอาราบิก้านะครับจากเชียงรายนะครับของพี่ต้าตจวนะครับ Forest Cop นะฮะ ขอบคุณกาแฟอร่อยๆนะครับ Forest Cop ด้วยนะครับถ้ามีโอกาสนะครับอยากไปถึงไร่กาแฟที่เชียงรายของพี่ต้าเลยชวนผมด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ลูกๆไปไหนหมด